เป็นอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นบูธที่เรียกได้ว่าฝรั่งขายของนะครับนั่นก็คือบูธของ MA Recording นะครับขอเชิญพบกับ Mr. Todd ครับ Mr. Todd สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Nice to meet you m MA Recording Yes That's How did you become MA Recording I started this in Japan I moved to Japan in 1985ครับไปอยู่ญี่ปุ่นมานะครับ1985 All worked so that I was able to start a live. Actually, I had my own solo piano record on CBS Sony. Oh, the CBS Japanese Sony. Japanese kei, kei me label. Record my here, own no solo cap? piano record and there was no talk about doing anything else. So I did a recording with a bass player. Hap. That was before I started the MA. Okay. And then ก่อนหน้านี้เป็นคนเรคคอร์ดเสียงนะครับในอเมริกมาจากลอก็เคยไปเสนอค่ายมานะครับแต่เขาก็ปฏิเสธนะครับก็เลยไปหาดิสติบิวเตอร์วินดัมฮิลนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโมนี่แคนยอนนะครับ Pony Canyon ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผม like yes. ไปถามเขาว่าอยากจะเปิดร็อกคอร์ดคัมภีรอีกครั้งไหมนะครับเขาก็ตอบว่าเอาเอาก็เอา bringing record record concert musicians I in and halls to ครับก็ส่วนใหญ่แล้วรับงานแบบเป็นรีคอร์ดในคอนเสิร์ตนะครับฮอใหญ่ๆเวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตนี่เขาก็จะอัดมาเพื่อจะเป็นแผ่นพวกนี้นะครับเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนั้นสุดยอดมากเลยครับครับก็คือฮองเขาทำมาเพื่อกับคลาสสิคนะครับการกระจายเสียงมันดีมากเอ็กโคก็ดีครับครับ so I bring people to record and people who have never been to Japan we go to the countryside and beautiful mountains and no, uh, <S s <S uh, <S s <S good sake no sake อร่อยด้วย Sake, อร่อยด้วยครับผม and we record music for one or two days in a concert hall okay ครับครับนั่นก็เป็นประวัติยอ่อๆของนะครับของ M A recording นะครับ so you want to tell us a little bit about all t h e s record well I have so many ครับก็มีประมาณ90ท่านนะครับที่มารีคอร์ดให้นะครับก็ไปตามประเทศยุโรปนะครับก็ไปบันทึกเสียงในโบสถ์นะครับเขาก็ชมว่ามันมีความมหัศจรรย์ของสถานที่มากนะครับ

อัดในโบทที่ประเทศอาร์เจนตินานะครับอัดตั้งแต่ปีหนึ่แล้วนะครับหลายปีแล้วนะโอ้โหทำมาตั้งแต่ปี87แล้วนะครับอันนี้เป็นของส่วนเขาะครับ e ป็นอัลั้มของเ o าเองเลนะครับโออันนี้เป็นของส่วนตัวของเขาเลยนะครับเป็นอัลบั้มของเขาเองเลยนะครับโอเคเอาเป็นฟรีอันน e ็นของ o ่ n งเขา n ครับเ a o มข e เขาเอง o ร Ah, right From 1987. 1987. This is it. This is me. <laughs> <laughs> Maybe you can get that on the camera. It doesn't look like. อันนี้คือมิสเตอร์ทอร์นะครับ. Ah, it's 87. So it's, uh, How many years? 87. Uh, 35. No, not 35. 35 years 35 ago. 35 years ago. How old was you then? Uh, I, don't know. I, don't know. I don't know. In the 20s. Oh. How are you now? Sixty-six. <laughs> it's a long time ago. Okay. It's another time. Okay. In the previous century. But you're still in love and still in love with That's, that's, all, I I that's <laughs> all I know how to do. Oh, but, <laughs> but it's the best thing you could do. Yeah, yeah. Well, it's, it's what I do. Yes. Okay. So then, maybe uh, tell the Thai fans a little bit about your record and get them yeah, to come. what I do is I, do, I record with two microphones. Two omnidirectional microphones okay. and that's all. ครับ because so it's pure stereo ครับ I don't add any echo because I'm already in an echo yeah in a space that has echo เขาบอกวิธีการเรคคกของเขาเขาเขาใช้แค่2ไมค์เท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องการเป็น true stereo ที่แท้จริงนะครับ so, so because it's stereo there's no, no mixing ไม่ต้อง mix เลยเพราะมันมาแค่สองครับ everything, everything is set in, in, อันนี้ก็จะแตกต่าง e r ก c ารจุมเครื่องเสีย s นะครับอันนี้คือเราจะต้องโพสิชันของนักดนตรีและไมโครโฟน e do รับครั s ค o ับ e รับครับคับคับครับคกัรจบครครับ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 อันนี้คือเราจะต้อง position ของนักดนตรีและไมโครโฟนนะครับครับ h r ัครับรครับรครับค that. ่ามิสชันนะครับอยากจะเล่นเครื่องสีเครื่องดีดอะไรที่มันแตกต่างไปอย่างเงี้ยเขาจะต้องเขาเรียกว่าแก้อินฟอรไวส์หน้างานเลยนะครับเพื่อให้เสียงออกมาให้ดีสดนะครับโอเคมิสเตอร์ อ๋อยังมีเว็บไซต์อ๋อมีเว็บไซต์ด้วยนะครับแล้วก็มีฟรีดาวน์โหลดด้วยอันนี้เราไปดาวน์โหลดฟังกันได้ใครๆก็ชอบของฟรีนะครับก็บอกครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อของคุณท็อตนะครับถ้าใครสนใจนะก็แวะเวียนมาคุยกับคุณท็อตได้นะครับคุณท็อตก็จะมีเกรดความรู้ดีๆนะครับเพราะว่าเป็นคนที่เรคคอร์ดเองกับมือนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะครับโอเคแสดน I think that s well, cover it's, everything... It's, I, again, i've been doing it more than 30 years. so <coughs> it's, so, it's not so easy to explain. And, and, i understand. But yeah, yeah, yeah. <coughs> but that's what i do, basically. two <coughs> microphone recordings and concert halls and churches. and it's normally... it's all acoustic. Music. yeah. okay. and so and it can be classical and jazz and world music. <coughs> and no no blues no blue My a เอ blue ด้วย because people ask me and they say I never have the blues okay okay I never have the blues ได้ครับ okay ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับมิสเตอร์ท็อดมากมากครับ thank you for being on the show thank you for coming to Thailand and thank you for all of these lovely recording ขอบคุณครับขอบคุณครับ